วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบจุดสามศูนย์ น ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี มอบหมายให้ พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรปุระ รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้แทนน้อมนำภัตตาหาร พร้อมขนม ถวายแด่พระภิกษุสามเณร วัดสุทัศน์เทพวนาราม เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ โดยมีพระเดชพระคุณ พระวิสุทธาธิบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวนารามประธานสงฆ์ ณ โรงครัวบริเวณลานด้านหน้า โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์